ละภาพห้อยจำยังฟังแน่น คนที่เอิ้นน้องว่าแฟนใส่แน่นฝัน สัมพันธ์ ห่วง และพี่ชายเอ๋ย หากสิบ่ได้รวม ว่าบินเจยดอกเสือนี้ และลมหายใจต่อจากนี้น้องสิอยู่เพื่ออิหยัง และคันต้องอยู่ลำพัง บ่ต่างหยัง
Check, check, one, two. Check, one, two, two.
กับตายแล้ว
ไปไหนล่ะยาย
เอาก่อนได้ก่อน ไอ้เอ๋ยโอเดพี่ชายเอ๋ย คนที่เคยหักมันมาพันแปร ก่อนเคยหักพักดีดังดวงแด คำสัญญาหมดความหมายอายบอกแค่ ที่มาแค่แล้วไม่แค่คนอื่น รังฝืนหัวใจทำเข้มแข็ง เหมือนแข็งแกร่งแต่ข้างในไม่อาจฝืน คำว่าแค่อายเอาไปให้คนอื่น ภาพข้างหลังคอยย้ำเตือนอยู่ทุกคืน ทั้งเราเคยชื่นสุขสันต์ร่วมกันผ่านมา คือจังฟ้าพกามาใจของน้องหักแน่ คือจังฟ้าพกามาใจของน้องหักแน่ คำสัญญาว่าสิหักคือแท้มาแปรเปลี่ยนแปรผัน เขาผู้นั้นสำคัญต่อใจ น้องบ่มีความหมายหยังแล้ว แนวว่าเสื้อคือกากำกับไอ้ไปน้ำสติก็ดีรถคักหลาย ทั้งไอ้เบิดใจในสิ่งที่ได้กำอำลา อ้ายบ่แค่น้ำตาทุกคำสัญญาที่น้องถนอม บ่อยากเสียใจบ่อยากตัดใจแต่จำต้องยอม ปัญหาบ่พร้อมน้องจึงต้องยอมเป็นผู้ผิดหวัง เจ็บยังสิซ้ำคนหักหักลงเดีน้ำหัวกกบ่เหลือค่าความดีจักอย่างนี่บ่นอนี่บ่นอเขาว่าผิดหวังน้ำตาย้อยยังยังสิลืมความหลังความเดิมจากใจ คนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อคนผู้พายมันเบิดความหมายเพียงอายไปต่อนี่บ่นอที่มันเบิดใจบ่มีได้ของสองคนจังน้องได้แค่อกหักบ่สมมักพี่ชายหลายหล่นเป็นคนแข็งทำใจเก่งหัวใจบางสิ่งเบิดแล้วบนผัวลืมเขานั้นตัวภาพจำห้อยเจ็บที่เส้นตายไปวงแล้วอายเป็นของเขาแล้วที่หักปานใดที่แค่สำใดที่พอแล้วคงที่บ่แม่นแนวที่คงที่มา ทุ่มไป คน กา ว่าจะสัญญาเคยเว้าลืมสาสัญญาเคยเว้าไปหักเขาในหลายโลกนี้น้องสิลืมตั้งแต่มือนี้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 ให้พี่อายอย่าห่วงนางเจ็บกะสร้างเบิดทางให้พี่ปวดกะสร้างอีกทางให้พี่จากกันด้วยดีทุกที่อาย จบกันด้วยดี สาเด้อ อายเอ้ย ขอบคุณค่ะ
พี่น้องฝากติดตามสาวน้อยแพงเด้อมาทั่วกรุงเทพทั่วปริมณฑลรอบนี้หลายมือ มาหลายมือมืออื่นเล่นที่ ตลาดเสริมสุข อยู่บางบ่อ
ที่
นะจ๊ะตลาดเสริมสุขบางบ่อและวันที่2กลับมาที่วัดลาดประดุก
นี่นะจ๊ะ
อ๋อ
หน้าวัดลาดประดุกบ่ไกลจากนี้ได้พี่น้องเนาะนะครับแล้วก็วันที่3วันที่นี่วันที่3เล่นอยู่ที่โรงงาน
โรงงานกระทิงแดงสามแยก
ครับแยกบางบอนวันที่4เจอกันที่
บางบอน สามแยกจี
หน้าฐานทัพเรือ สัตหีบนะครับวันที่ 5นวมินทร์นวนครและก็วันที่ 6 คาวาซากิ
ตลาด โค้งโบโค้งคาซัง
วันที่7วันที่7วันที่นี่
หนักว่าอ่านแล้ว
บอกว่ามันเขียนหนังสืองามอยู่เนี่ยสุดวัตเดให้ปะใด
ผู้ใดเขียนหนังสืองาม
เฮ้านี่แหละเฮ้ย วัตเดลูกสาวอ่านบอกจักเสีย
เฮากับไผ เฮากับไผ
เอากับเฮ้ากับตัวตัว
เอาโตจังไดกูเฒ่าบ่แห้งจังไดจะมาเป็นหมู่กูอีก
เอาไก่เฮ้าเอินแน่
หูจักแม่ผู้รักบักไง
โอ้ย เออ
โอ้ยกูกระโดดจึง
บักมัด
หมด
อัน เขาเจ้าอยู่น้ำกันเขาเจ้าบ่ได้ว่ากันจักเขียดอีสนี่
เออนั่งยุงสั่นแล้ว
เออมันยังขึ้นห้างมันก็ไปนั่งจุ่มกันอยู่บันเห็ดบวกเลยสิเดี๋ยวนี้
เอา
โอ้ยอย่ามาเห็ดบวกนะเห็ดบวกไปที่กูจะเศร้าแก่
อันพอ
เตะหมอทิ่มรถกัน
เราอยากเว่าน้ำมูเจ้าไงเราเว่าน้ำไหนเนี่ยเอาเว่าเบิ่งดูพอเจ้าไปแอะอยู่หุ่น
เอาพี่แหลมกูมาน้ำเนี่ย
ผู้ใดแหลม
พี่แหลมอย่าไปนั่งคือจังบังไฟสู้ไหล
เอาคือหวานสั่นเลย
อันนี้มาเบาน้ำพี่น้ำน้องเอิญพี่น้องเขามาเบิ่งมา
อ่ะลองเพลงดีกว่าอาจารย์สุทินนะป่ะเฮา เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
เอาลองเบิ่ง
หลายสิบปีแล้วเนี่ยบ่ได้ลองเพลงนี้
จะโดนแท้
โดนจนมาเขาลืมไปแล้วเว้ย
เพลงไหนล่ะพ่อ
จักโอ้โหจักที่อาจารย์ทินเรียนเพลงยังไงกู ฮะ ผู้ใดตีโอ้นางเอกสิลองก่อนเอาวางมาวางมา
อากาศมันจะร้อนไปสักนิดนะครับพี่น้องครับมาทนเอาหน่อยนะ
โอ้ยอย่าวางเอาไว้เบื้องหน้าจะของเนี่ย
อะไรนะ
คือเสียงรอเสียงชกหน้า
ไม่ใช่เราเป็นห่วงพี่น้อง วันนี้พี่น้องเป็นห่วงเรามาดูเรามาให้กำลังใจเรา เราก็เป็นห่วงพี่น้องเหมือนกันเนาะเป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง
ไม่มีเสียงที่แดงหัว
อันยังก่อนอันยังก่อน
ให้กำลังใจคนละสิบละสาว
อะไรนะ
ให้กำลังใจคนละสิบละสาว
เหรอ
พอได้กินข้าว
โอ้เป็นตะลุตนเนาะพ่อกู
ทุกคน
ถ้าแก้มแดงมันดากนิ่งไหม
เอากูแจ้งกูได้ใบชี้กูจะ
เอาก็แจ้งไปโดนคักแท้ เขาเป็น6 โมงแหม
แล้วคนสิมากกูนะ
โอ้ยเป็นบ้าเนาะเจ้ากระไดคนคนละคนมันจะได้เลิกงานอยู่
แค่บอกว่า
เอาเด้ออาจารย์เด้อพร้อมขึ้นเลยเด้อจ้ะ